เป็นการเอาบทสวดมนต์มาเนี่ยเพื่อ ให้เราเนี่ยได้ทำกิจวัตรนะแล้วก็ได้ สวดระลึกถึงคุณของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ นะแล้วก็เป็นตัวกุศโลบายที่ ทำให้จิตของผู้สวดนั้นน่ะ เกิดความนิ่งเกิดความตั้งมั่นนะสังเกตไหมถ้าเกิดญาติโยมคนไหนเคยสวดมนต์เนี่ย บางทีเนี่ยเราจะมีสมาธิมาก กับบทสวดมนต์เพราะภาษาที่สวดเนี่ยเป็นภาษาบาลีภาษาที่เราไม่คุ้นชินเพราะนั้นมันจะต้องใช้สมาธิในการสวดในการ เพ่งนะในบทตัวอักษร ขณะที่เราจิตเราเนี่ยเพ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เป็นอารมณ์เดียวเนี่ย มันก็ทำให้เกิดสมาธิ พอจิตมันนิ่งเป็นสมาธิแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปัญญาเกิด นะหรือมันทำให้ช่วงหนึ่งขณะหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องที่มันทุกข์ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่ ไม่สบายใจณเวลาช่วงหนึ่ง นะซึ่งมันเป็นตัวสมถะอย่างหนึ่งนะ อย่างเรียกว่าทานศีลภาวนาเนี่ยภาวนาคือแปลว่า ทำให้เจริญทำให้ดีขึ้น ซึ่งการสวดมนต์เนี่ยทำให้จิตเรานิ่ง เป็นสมาธิตั้งมั่นได้ง่าย ทำให้เราวางความทุกข์ได้ในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วมันจะทำให้เราเกิดปัญญาคือเหมือนว่าพร้อมที่จะ รับมือความทุกข์ที่เรายังค้างคาอยู่อ่ะเหมือนเราเนี่ยอารมณ์เหมือนเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งเราเหนื่อยใช่ไหมแบบเหนื่อยใจจะขาดแล้ว แต่เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เราหยุดก่อน นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง ดื่มน้ำดื่มท่า นะเอาเช็ดเหงื่อเช็ดคลายหนึ่ง แล้วก็หายเหนื่อย แล้วก็พร้อมที่จะวิ่งต่อเหมือนกัน เช่นกันครับการที่เราชีวิตเราเนี่ยต้องมาประสบพบกับสิ่งที่เราไม่น่าปรารถนาความทุกข์ต่างๆที่มาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย การทำภาวนาเนี่ยหรือสมถกรรมฐานเนี่ยที่ทำให้จิตเราเนี่ย หยุดสักครู่ก่อนพักก่อน นิ่งก่อนเนี่ย แต่พอจิตมันนิ่งแล้วมันจะเกิดปัญญา พร้อมที่จะแก้ปัญหากับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตได้ครับ